ผลปฏิบัติการล่าร้อยเครือข่ายค้ายาเสพติด เจ้าหน้าที่สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ 21 คน ยึดยาบ้า 36 ล้านเม็ด และไอซ์ 911 กิโลกรัม เจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่สำนักงานปปส.แถลงผลปฏิบัติการตามล่าร้อยเครือข่าย จับกุมผู้ค้ายาเสพติด 10 คดี โดยจับกุมผู้ต้องหา 21 คน ยึดของกลางยาบ้า 36 ล้านเม็ด ไอซ์ 911 กิโลกรัม พลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กล่าวว่าเป็นผลการจับกุมในห้วงระหว่างวันที่ 31 พฤษภาคม ถึงวันที่ 11 มิถุนายน 2567 โดยทั้ง 10 คดีเป็นยาเสพติดที่นำเข้าจากต่างประเทศ หลังจากนี้จะมีการปิดกั้นตลอดแนวชายแดน หากพบยาเสพติดหลุดรอดเข้ามา จะมีการสกัดกั้นทันที ทั้งนี้ยังฝากไปถึงนายทุน โดยระบุว่าตำรวจจะติดตามแบบไม่ย่อท้อ โดยจะปิดล้อมผู้ค้ารายย่อยในชุมชนทั่วประเทศ และขยายผลหาผู้ค้ารายใหม่
นะครับ ก็ร่วมกันทั้ง ภาคีทุกภาคีนะครับ เพื่อขับเคลื่อนในทุกมิติ นะครับ แต่สิ่งที่น่า เป็นตัวเลขที่น่าภูมิใจน่าดีใจมากขึ้นก็คือยาเสพติดรายย่อยที่ลงไปสู่ ชุมชนนะครับน้อยลงนะครับ มีการจับกุมน้อยลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังเร่งในการปฏิบัติเหมือนเดิมครับ